สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการอาทิตย์สนทนากันเป็นประจำนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณ 11 โมงโดยประมาณกับผมดนุวัฒน์สาคริกนะครับ อาทิตย์สนทนาก็เป็นรายการ Talk นะครับเป็น Talk เชิงยุทธศาสตร์ที่จะมาร่วมกันคิดนะครับร่วมกันหาทางออกให้กับทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเมือง เรื่องสังคมหรือเรื่องวัฒนธรรมนะครับเราพร้อมที่จะมาหาทางออกร่วมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับปัจจุบันนั้นคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเรามีความแตกแยกทางด้านการเมืองในประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งการเมืองในสภาและก็นอกสภาที่มีความเคลื่อนไหวกันค่อนข้างดุเดือดรุนแรงนะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่ทางสสฝ่ายรัฐบาลนั้นมีความพยายามนะครับที่จะผลักดัน ร่างพรบปรองดองที่เรียกว่าผลักดันกันมากทีเดียวนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่จุดนี้ก็เป็นการจุดประกายให้เกิดความคุกรุ่นทางการเมืองเกิดความขัดแย้งนะครับจากผู้ที่เห็นด้วยแล้วก็ผู้ที่ไม่เห็นด้วยนี่ยังไม่นับรวมไปถึงปัญหาเศรษฐกิจนะครับที่ภาคเอกชนก็เป็นห่วงจากวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นในยุโรปเกิดขึ้นจากประเทศกรีซนะครับว่าจะส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจไทยถึงตลาดทุนหรือไม่นี่ยังไม่นับถึงเรื่องของภาคประชาชนที่ก็เริ่มเป็นห่วงกันแล้วนะครับว่าปีนี้น้ำมาแล้วฤดูน้ำหลากปีนี้จะเกิดน้ำท่วมเหมือนที่เกิดวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วได้หรือไม่ก็ยังไม่มีใครมั่นใจเท่าไหร่นะครับทั้งหมดทั้งปวงนี้อาจจะพูดได้นะครับว่าประเทศไทยเรานั้นมีความแตกแยกกันทางการเมืองมีความแตกแยกกันทางความคิดมากพอสมควรทีเดียวนะครับแล้วการแตกแยกทางความคิดนี้ก็ค่อนข้างจะสุดขั้วครับทั้งผู้ที่เห็นด้วยแล้วก็ผู้ที่ไม่เห็นด้วยรวมไปถึงการบริหารงานของรัฐบาลในหลายๆยุคหลายๆสมัยที่ผ่านมานะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของปัญหาการคอร์รัปชันปัญหาการทำงานที่ไร้ประสิทธิภาพครับแล้วคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆก็คือประชาชนคนไทยนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะเชิญท่านผู้ชมไปชมรายงานพิเศษกันครับว่าประชาชนคนไทยเขามีความคิดมีมุมมองเกี่ยวกับการเมืองปัจจุบันอย่างไรเชิญชมครับ
การเมืองไทยผมว่ามัน ไม่ได้เรื่องอ่ะมันปัญญาอ่อนอ่ะ เอะอะอะไรก็จะตีกันอยู่ในแต่ในสภาแทนที่มันจะมาทำให้เรื่องปากท้องของ คนไทยคนทั่วไปเนี่ยประชากรประเทศไทยเนี่ยให้อยู่รอดได้เพราะว่าการเป็นอยู่การกินการอยู่ของประชากรมันยังไม่ดีอ่ะ
ผมว่าก็ดีครับรัฐบาลเขาช่วยเหลือดีครับหลังจากน้ำท่วมมาก็ได้20,000นะครับ
ในสภาน่าจะปรองดองกันก่อนนะคะแล้วค่อยมาปรองดองคนภายในประเทศ
มันมั่วครับ มันมั่วมันซั่ว ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไหน อยู่ที่ประเทศ อะไร ในประเทศไทยตอนนี้ แบ่งออกเป็นหลายๆกลุ่มเสื้อสีนั้น เสื้อสีนี้ เสื้อสีนู้น แล้วตัวผมที่ไม่มีเสื้อเนี่ย ผมเป็นคนไทยหรือเปล่า ผมไม่ได้อยู่ฝ่ายไหน ผมยังเป็นคนไทยอยู่อีกไหม
การเมืองไทยผมมองว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมีมาตรามีกฎหมายมีรูปแบบ ในตัวมันที่ครบถ้วนอยู่แล้ว มีระบบให้เล่นอย่างครบถ้วนใครทำผิดก็มีระบบให้เล่นงาน แต่ทุกวันนี้คือ ใครทำผิดใครไม่ใช่พรรคพวกตัวเองใครไม่พอใจใครก็ออกมาปิดถนนออกมาปิดรัฐสภาออกมาอะไรอย่างนี้คือ นอกเกมนอกระบบกันหมดละเราไม่ได้ใช้รัฐธรรมนูญกันอย่างถูกต้องอ่ะเหมือนเรามีรัฐธรรมนูญเราต้องการเราเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเราเรียกร้องรัฐธรรมนูญแต่พอเรามีรัฐธรรมนูญแล้วเราไม่ได้ใช้มันเลย
ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนคนเราพยายามดึงมวลชนนะครับดึงมวลชนให้แบบว่าให้เข้าข้างตัวเอง ในตอนนี้นะเพราะว่า แล้วก็หาผลประโยชน์ข้อดีใส่ตัวเองข้อดีใส่ตัวเองแล้วก็พยายามดึงสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นเนี่ย เหมือนป้ายสีกันอะแต่ไม่ช่วยไม่คิดที่จะช่วยกัน ในการที่จะ ผลักดันประเทศไปข้างหน้า ทำแต่อะไรไม่รู้เพื่อผลประโยชน์เพื่อให้คนมองเราว่าดีเราถูกตลอดเนี่ย
ทางเลือกใหม่ๆมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีเพราะว่าของเก่าที่มันมีมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเราไปทำให้มันเป็นแบบนี้เอง
แบบระบบนี้ก็ดีแล้วแต่ ก็อยากให้บริหารกันแบบซื่อๆตรงๆ
อยากให้เขามองถึงปัญหาของประชาชนก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปมองถึงปัญหาการแก้พรบหรืออะไรต่างๆเนี่ยอยากให้ประชาชน อยู่ดีกินดีมีความสุขก่อนแล้ว อย่างอื่นมันก็จะตามมาเองอะครับ
อยาก มี คนรุ่นใหม่มีนักการเมืองหน้าใหม่ๆที่ไม่ใช่คนเก่าๆที่เดิมๆที่เลือกกี่ทีก็ต้องคนนี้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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่ไปทำงานเนี่ยกล้าที่แบบว่า ไปทำโดยที่อยากให้ประเทศชาติมันพัฒนาจริงๆในอุดมคตินะนี่คือในอุดมคติว่าอยากให้ประเทศชาติพัฒนาจริงๆถ้าในนั้นมีคนไทยอย่างเงี้ยขึ้นไปทำสัก1/3ของนักการเมืองที่มีปัจจุบันนะผมว่าประเทศเราเนี่ยโอ้โห ไปไกลกว่า หลายประเทศรอบเรา
ไม่ต้องการเงินครับ ต้องการความสุขครับ
ประพฤติดีทำดี มันก็นำชาติดีได้ครับ
วันนี้ผม อยากให้ประเทศไทยไม่มีรัฐสภา เป็นเรื่องที่เป็นไปได้พอๆกับ ผมอยากให้การเมืองไทย ดีขึ้น เพราะผมมองว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยทั้งสองอย่างคือจะให้ประเทศไทยไม่มีการเมืองก็ไม่ได้และจะให้ประเทศไทยการเมืองดีขึ้นก็ไม่ได้ถามตัวคุณเองว่า คุณจะทำได้ไหมล่ะคุณจะเลิกคอร์รัปชันคุณจะเลิกที่จะ เล่นพรรคเล่นพวกหรือว่าทำให้มันแย่เหมือนที่มันเป็นทุกวันนี้ได้หรือเปล่าคุณเลิกทำได้ไหม
ครับนั่นก็เป็นความคิดส่วนหนึ่งนะครับจากประชาชนคนไทยที่สะท้อนมุมมองของพวกเขาต่อการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับวันนี้รายการอาทิตย์สนทนานั้นได้รับเกียรติพิเศษนะครับจากแขกรับเชิญของเรา ซึ่งจริงๆแล้วท่านไม่ได้มีอาชีพอยู่ในแวดวงการเมืองนะครับท่านเป็นคุณหมอครับแต่ว่าท่านมีความคิดมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเป็นอย่างมากและล่าสุดท่านก็ได้เขียนหนังสือออกมาเล่มหนึ่งนะครับมีชื่อน่าสนใจทีเดียวนั่นก็คือชื่อหนังสือว่าการเมืองใหม่นะครับวันนี้เราจะไปคุยกับคุณหมอนายแพทย์ทัศนัยจินดาวนิชนะครับปัจจุบันคุณหมอดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ภิมธาราเอสเตติก้านะครับที่ RSU Health Center นะครับเราไปพบกับคุณหมอเลยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ ครับก่อนอื่นเลยจะถามคุณหมอนะครับว่าจริงๆคุณหมอเนี่ยในฐานะที่เป็นแพทย์ซึ่งอยู่เกี่ยวกับเรื่องของความงาม แต่ว่าทำไมคุณหมอถึงหันไปสนใจเรื่องการเมืองถึงขนาดเขียนหนังสือออกมาเลย
อืม
ครับ
จริงๆผมเขียนหนังสือเล่มเนี้ยเมื่อหลายปีที่แล้ว
ครับ
พอดีตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าเมืองไทยเนี่ยมันชักไปไม่รอด
ครับ ครับ
ตอนนั้นรู้สึก กลุ่มเสื้อเหลืองจะเริ่มชุมนุม
ครับประมาณช่วงปีครับ 4849 ครับ
ซึ่งผมเขียนตอนนั้นเลย คือจริงๆเราคิดว่ามันชักไม่ไหว ประเทศไทยมันน่าจะไปไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยตอนนั้นก็เลย หาทาง
ครับ
คืออย่างน้อยผมคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องของคนทุกคนไม่ใช่เรื่องของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นั้นผมก็คิดว่ามันไม่ได้ยากมากนักที่เราจะหาทางแก้ไข ก็เลย เริ่มคิดเริ่มหาทางแก้ไข เพราะทุกคนพูดแต่เรื่องปัญหา แต่ไม่เคยมีใครหาทางนี้จะแก้มันยังไง ผมก็เลยพยายามหาทางคิดใช้เวลา9 เดือนในการเขียนนะ
คุณหมอใช้เวลา9เดือน
ครับ
ออกมาเป็นเล่มนี้นะครับที่เรียกว่าการเมืองใหม่นะครับเนี่ยเป็นหนังสือที่คุณหมอเขียนเลยนะครับจริงๆแล้วคุณหมอพูดถึงเหตุการณ์ทางการเมืองเมื่อช่วงปีประมาณ
ครับ การเมืองใหม่
4849 ที่มีความรุนแรงมากตรงนั้นเป็นแรงบันดาลใจไหมครับที่ทำให้คุณหมอหันมาเขียนหันมาสนใจเรื่องการเมืองแล้วก็เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมา
ไม่เกี่ยวข้องกับผม
ครับ
คือผมคิดว่า จริงๆทุกด้านของสังคมไทยเนี่ยมันเสื่อมโทรมลงไปเยอะมันเกือบทุกด้านงั้นถ้าเราทิ้งไว้เรื่อยๆเนี่ยท้ายสุดเราก็หนีไม่พ้นเราก็ต้องเป็นอาร์เจนตินาเป็นกรีซเป็นประเทศ
ครับ
เหมือนประเทศหลายประเทศในโลกเนี้ย
ครับ
ท้ายสุดถ้าไม่หาทางแก้ไขมันต้อง เลวลงไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็คือรัฐล่มสลายเหมือนที่กรีซกำลังจะเป็นเนี่ย
ครับ ก็เรียกว่า failed state ประมาณนั้น
ครับครับ
ครับมีคำหลายๆคำที่ผมก็ลองเปิดอ่านดูนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศที่คุณหมอใช้คำว่า hell หรืออะไรก็ตามซึ่งเป็นคำที่ค่อนข้างแปลกใหม่พอสมควร
ครับ ครับ
แนวคิดต่างๆที่อยู่ในหนังสือการเมืองใหม่นี่คุณหมอคิดมาเองไหมครับหรือว่าไปได้นำแนวความคิดนี้มาจากไหนยังไง
คิดเองหมด
ทุกคำเลยทุกบท ครับคิดขึ้นมาได้ยังไงคำพวกนั้น
จริงๆมันเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นซึ่งปัจจุบันจะให้ผมเขียนผมก็เขียนไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
มันเป็นอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นตอนนั้นเองแล้ว ก็ มองภาพความจริงที่มันเห็นมันเป็นเหมือนอย่างนั้นจริงๆ ก็เขียนมาในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นตอนนั้น
ครับ
มันเป็นของที่เราคิดขึ้นมาจริงๆมันไม่ใช่ว่าเราถึงตอนนี้เราก็ไม่ได้คิด คือไปเขียนใหม่คงเขียนไม่ได้แล้วคงเขียนได้ครั้งเดียว
ครับ ครับลักษณะที่คุณหมอเขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับคุณหมอพูดถึงประเทศประเทศหนึ่งที่เป็นใช้ชื่อสมมุติขึ้นมา
ครับ
คุณหมอพอจะสรุปให้เราฟังได้ไหมครับว่าลักษณะของประเทศที่คุณหมอเขียนขึ้นมาที่มันมีปัญหามากมายในหนังสือเล่มนี้มันเป็นยังไง
ก็คือประเทศไทย
ครับ
ไอ้ประเทศเฮลของผมนี่คือประเทศไทย
ครับ เป็นยังไงครับในที่คุณหมอเขียนไว้
มันเลวไปหมดทุกด้าน
ครับ
ไม่ว่าจะเอาเศรษฐกิจสังคม
เศรษฐกิจก็ไม่ดี
การเมืองศาสนามันเสื่อมหมดทุกด้าน
ครับ